Back to Happiness สุขภาพจิตดีสรรสร้างสุข สู่วัยรุ่นยุคดิจิทัล
วันนี้เรามีเกมที่จะมาเล่นให้เพื่อนๆดู นั่นก็คือเกม Yes or No เป็นเกมที่เราผลิตขึ้นมาภายใต้โครงการคิดดีไอดอลเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้เล่นอย่างไร มาดูกันเลย
ก่อนอื่นเรามาเซตเกมกันก่อนนะคะ อย่างแรกนำกระดานมาวางไว้ตรงกลาง นำการ์ดไปวางตามจุดต่างๆบนกระดาน จากนั้นนำลูกเต๋าไปวางไว้ที่กลางกระดาน และเลือกตัวเดินที่จะเล่นไปวางไว้ตรงจุดเริ่มต้นหรือจุดสตาร์ทค่ะ ซึ่งภายในกล่องก็มีคู่มือและใบความรู้มาให้อ่านด้วยเช่นกันค่ะ
วัตถุประสงค์ของเกมของเรานะคะ คือ สามารถรู้สาเหตุ อาการ และวิธีการรักษาของโรคติดเกมเบื้องต้นได้
วิธีการเล่นเกมนะครับ เกมนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่ สองถึงหก คนนะครับ แต่เกมนี้เราเล่นกันสองคนก็เอาอีกสี่ตัวออกไปเลยนะครับ ให้ผู้เล่นทอยลูกเต๋าเพื่อหาผู้เล่นคนแรก โดยที่คนที่ทอยลูกเต๋าได้คะแนนมากที่สุดจะได้เล่นเป็นคนแรก ในการทอยลูกเต๋าเพื่อเดิน เราจะเดินไปตามจุดต่างๆ ตามจำนวนที่ทอยลูกเต๋า และหยิบการ์ดตามจุดที่เราเดินไปตามจำนวนต่างๆ ที่ได้ และตอบว่าใช่หรือไม่ใช่
ครอบครัวตั้งกฎกติกาและเวลาในการเล่นเกม เยส โดยเราจะมีการ์ดสี่แบบนั่นก็คือ การ์ดสีแดงคือการ์ดสาเหตุ การ์ดสีม่วงคือการ์ดอาการ การ์ดสีเขียวคือการ์ดรักษา และการ์ดสีเหลืองคือการ์ดพิเศษ ทอยลูกเต๋าเล่นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่ง เดินมาถึงจุด stop เกมก็จะจบลงทันที และนับคะแนนการ์ดของเราเพื่อหาผู้ชนะ
ในการนับคะแนนให้ผู้เล่นหันด้านคะแนนบวกหรือลบที่ตัวเองได้ไว้ที่ตัวเองแบบนี้นะคะ
โดยการ์ดพิเศษประเภทเพิ่มคะแนนหรือลบคะแนนให้เก็บไว้ที่ตัวเอง ส่วนการ์ดพิเศษอันอื่นให้สอดไว้ใต้กอง
และขอขอบคุณทางโครงการคิดดีไอดอล ศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัว โรงเรียนสุคิรินวิทยา และสสส ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนและผลิตผลงานให้ออกมาสำเร็จลุล่วงจนเกิดเป็นบอร์ดเกมที่สมบูรณ์ และนำมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้เล่นค่ะ
วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ คิดดีไอดอล